ว้าว เราเจอช้าง ผิวมันสวยฮะ เงาวับเลย นะฮะ แดดร้อนๆ เราก็ร้อนเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันอากาศดีไม่ค่อยมีแดดแต่เหมือนฝนจะตก วันที่เราจะไปเที่ยวกัน วันนี้ฮะเราจะมุ่งหน้าไปที่ ประจวบคีรีขันธ์เพื่อที่จะไป
อุทยานแห่งชาติกุยบุรี
แล้วมาดูว่าที่กุยบุรีมีอะไรให้เที่ยวบ้างนะครับ เราก็อยากรู้เหมือนกัน เราก็เลยต้องไป
I am worn, I am weary. Travel far, now retreating. I've longed for this place, longed for this place for so long. Now I lay me down, I lay me down, I belong.
จะมีอะไรแนะนำบ้างไหมครับ
ที่นี่ก็มีลานกางเต็นท์นะครับลานกางเต็นท์
ลานกลาง
แล้วก็เป็นช่วงเช้าก็จะเดินศึกษาธรรมชาติชมไม้จันหอม ซึ่งอยู่ในป่าแต่เราจะเปิดตั้งแต่9 โมง
เลย
แต่ตอนนี้ปิดแล้วครับ
อ๋อแล้วดูสัตว์นี่ประมาณกี่โมง
ดูสัตว์เราไปอีกที่หนึ่ง
ประมาณกี่โมงครับ
ตั้งแต่บ่าย 2 โมงยัน6 โมงเย็น
อ๋อบ่าย 2 โมงเช็คอินอะไร
ไม่ต้องครับเดี๋ยวเขาจะไปชมสัตว์ป่าใช่ไหมครับเดี๋ยวคุณต้องไปอีกที่หนึ่งนะครับ
ใช่
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
อยู่ตรงนี้คุณต้องขับรถย้อนกลับไป3 กิโลเมตรนะครับ3 กิโลเมตร 3 กิโลเมตรแล้วเลี้ยวซ้าย คุณต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่หน่วยห้วยลึก ถ้าใช้โทรศัพท์สแกนให้ทีนี้
อ๋อ
นะครับ
โอเค
ข้างทางเนี่ย
ขณะนี้นะฮะเรากำลังมุ่งหน้าไปที่หน่วยพิทักษ์อุทยานห้วยลึกนะครับเราจะไปชมสัตว์ป่าครับผมมีอะไรบ้าง
มีช้าง
มีช้างป่า
มีกระทิง
มีกระทิงป่ามีอะไรอีก
มีนกเงือก แล้วก็อะไรนะ วัวแดง เขาบอกว่าอันนี้เป็นไฮไลท์เลย
ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นนะครับ ว่า ถ้าเกิดว่าเจอสัตว์นอกเหนือจากนี้ก็ถือเป็นกำไรครับเพราะเราจะเข้าป่าไปชมสัตว์ป่า
Return again to my home, the blessed Midwest, Midwest.
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าทางเข้าแล้วครับ ที่เรา กำลังจะเข้าไปดูสัตว์ป่า ไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปดูสัตว์ป่านะครับ วันนี้ว่าจะเจออะไรบ้างก็ไม่รู้
ก็ขอแนะนำตัวนะครับครับสวัสดีครับโบนะครับเป็นมัคคุเทศก์นะครับ
โอเคครับ
มีอะไรสามารถสอบถามได้นะครับ ส่วนผมนี้ก็จะอธิบายคร่าวๆกับพื้นที่ของเรา แล้วก็จำนวนสัตว์ป่า
อืม
แล้วก็ในการเข้าชม ข้อห้ามหรืออะไรนี้นะครับ ระยะทางทั้งหมดนี้จะเป็นทั้งหมด7กิโลครึ่งรวมตั้งแต่ขาเข้าและขากลับ
อืม
เส้นของเราเส้นในการเดินทางนี้จะเป็นเส้นทางเดียวกันเลย ก็คือตั้งแต่ขาเข้าและขากลับโดยรวมทั้งหมด7กิโลครึ่ง
อืม
พื้นที่ของเรานี้จะมีพื้นที่ทั้งหมด 65,625 ไร่ มีช้างไม่ต่ำกว่า300
โอ้
ตัว กระทิงไม่ต่ำกว่า400 ตัว
เยอะมาก
อืม
จะควบคุมทั้งหมด 4 อำเภอ ตั้งแต่อำเภอปานอำเภอสามยอดอำเภอกุยและอำเภอประจวบ
อืม
ในการเข้าชมนี้ระยะเวลาเราที่จะเข้าชมเราจะให้เข้าชมตั้งแต่บ่าย 2จนถึง6ก่อน6โมง เราจะต้องออกจากหน้าค่ายตรงนี้ก่อน6โมง
จุดที่2ครับ หน่วยพิทักษ์ป่ายาง พล1พอดีมีวอมาว่าเจอช้างอะตอนนี้กำลังขับไป เพื่อที่จะถ่ายช้างป่านะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไป เดินไปหาช้าง นะฮะ
ตัวเลยออกมาแล้ว
นี่ กำลังออกมาแล้วนะครับ
ตัวเบ้อเลยอ่ะ
โอ้
เออ ตัวใหญ่มากเลย นี่
มาทั้ง น่ารักมากครับแต่ละตัว มีตัวหนึ่งนะฮะเดินจะเข้ามาหาเรานะฮะ ตัวนี้นะฮะจะเดินเข้ามาหาเราเพื่อ น่าจะปกป้องฝูงนะฮะ ตัวนี้นะฮะ เราถ่ายช้างอยู่อยู่ดีมีกระทิงมานะครับ มีกระทิงมา น่าจะมาเป็นฝูงอยู่นะ ตอนนี้เห็นตัวเดียวเพราะว่ากระทิงจะออกเวลาออกหากินมาเป็นฝูงนะฮะ กระทิงจะค่อยๆโผล่มานะฮะ ตอนนี้ กระทิงนะฮะกับวัวแดงผสมกันเยอะมากเลย
มันเดินลงมาเรื่อยๆเยอะมาก
เป็นไงบ้างชอบไหมคะ
ชอบมาก
ไปเจอช้างมาไปเจอกระทิงมา
มันเยอะมากเลยนะแล้วมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ แต่ชอบลูกช้างอ่ะลูกช้างมันตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
แกว่งตูดกินนู่นกินนี่ อะไรประมาณนี้ฮะ ต้องลองมาดูกัน เฮ้ถึงแล้วนะครับลานกลางเต็นท์นะฮะ รถหนึ่งคันครับ แล้วก็ไม่มีใครอีกเลย จะบอกนะคืนนี้กางเต็นท์นอนที่นี่คนเดียว อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะฮะ นี่ ก็จะมี เนื่องจากลานกางเต็นท์จะมีช้างป่าออกมาใช้ประโยชน์เป็นครั้งคราวเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวฮะ ยังไงเราก็ต้องระวังพวกช้างปงช้างป่าอะไรด้วยนะฮะ เพราะว่าวันนี้ไปดูช้างแล้วช้างดุมากครับ โอ้ วันนี้ เราก็นอนกันที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับ ทั้งอุทยานนะฮะ มีแค่เต็นท์เดียว แล้วก็คู่เราแค่ คู่เดียวเธอ คู่เราแค่คู่เดียวนะฮะ ก็จะนอนแบบหลอนๆนิดหน่อยฮะ มันก็จะมีเสียงช้างมา ช้างป่าฮะ มีเสียงกระทิง นอนกันแบบ
นึกว่าอยู่ชายแดน
ลุ้นๆ <laughs> ลุ้นๆลุ้นๆ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตื่นเช้าด้วย น่าจะนอนหลับอยู่นะ น่าจะนอนหลับอยู่ครับ เพราะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้จะตื่นเช้าไปให้ทันพระอาทิตย์ขึ้นฮะ อาจจะต้องถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นให้ทัน นะครับ วันนี้ก็จะนอนท่ามกลาง
ปุงปัง
เสียง ก็ประมาณนั้นนะ
I don't know what I'm meant to feel anymore. I take it out on my girls and I smash that door. I fucked around with myself and I let you know that if you're up there watching, start the show.